สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมยุรา อะวะดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเบิร์ดนะคะ อายุ 16 ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ โรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรองทองในพระราชูปถัมภ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วันนี้นะคะนำบทเพลงของพี่ออฟดอกฟ้าอาสยามนะคะ มาขับร้องนะคะ ชื่อบทเพลงว่าถอนตัวไม่ง่ายถอนใจยิ่งยากกว่านะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ กอดกับความมืดมัว รู้ตัวตั้งแต่เผลอใจ วันที่คิดการใหญ่ แชร์หัวใจให้เขา เจ็บที่เป็นรักสำรองแอบร้องไห้จนเกือบเช้า วันนี้คือคนเศร้าด้วยความจำเป็น สิทธิ์อะไรไม่มี หน้าที่คือหลบซ่อนกาย เหมือนพระจันทร์ตอนบ่าย ที่มองขึ้นไปไม่เห็น เมื่อเขาไม่ให้โทรตามและห้ามล้ำเกินกฎเกณฑ์ ความหวังไม่มีเศษเปอร์เซ็นต์แค่ศูนย์ ถอนตัวมันไม่ง่าย ถอนใจยิ่งยากกว่า แค่เขามาหาโลกมันแบบว่าหยุดหมุน เสียงใจมันดังว่าเอา ทั้งที่เรามันไม่มีบุญ ขาดเข้าไปเหมือนใจเป็นจุน เหมือนตาย จะให้ทำเช่นไร เมื่อใจไม่อาจถอนคืน ฝันไม่มีวันตื่น คอยเขาทุกคืนต่อไป ป่านนี้รอแล้วรอเล่า แต่เขาคงนอนกอดใคร คนถอนตัวไม่ได้ยังไงก็ยอม ขอบคุณค่ะ ช่วยพิจารณาด้วยนะคะ